สวิสประเทศเล็กนิดเดียวและประชากรก็มีแค่ 8 ล้าน รัฐเลยทำถนนหนทางดีๆได้ทั่วประเทศ ความคิดเห็นแขนะถนนหนทางที่ดีมันขึ้นอยู่กับการให้ความสำคัญของประเทศนั้นๆมากกว่า และสวิสเนี่ยก็ไม่ได้ทำถนนหนทางทำรถสาธารณะได้ง่ายเลยนะคะ รู้ไหมสวิสต้องทำทางอุโมงค์ทะลุภูเขาและก็ใช้งบประมาณที่สูงมาก เพื่อให้ประชาชนเดินทางได้สะดวกรวดเร็ว พื้นที่สวิสก็ไม่ได้ราบเรียบส่วนมากสร้างอยู่บนที่สูง พื้นที่มากกว่า 70% ก็เป็นเขตภูเขา และก็ไม่มีทางออกสู่ทะเลทำให้เสียเปรียบเรื่องการขนส่งมาก เอาเข้าจริงๆ การที่ประเทศเล็กและคนน้อยแถมประเทศแทบไม่มีทรัพยากรอะไร หน้าหนาวก็ปลูกอะไรไม่ขึ้นมันไม่ง่ายนะคะ ที่สวิสเนี่ยจะพัฒนาแทบทุกด้านมาจนถึงปัจจุบันได้ และสวิสเนี่ยจะผลิตอะไรก็ต้นทุนสูง เพราะต้องนำเข้าสินค้าเข้ามาเยอะ ขายของในประเทศก็ใช่ว่าจะขายดี เพราะประชากรน้อย แถมสวิสนะคะก็ไม่ชอบซื้อของฟุ่มเฟือย อาหารการกินก็ไม่ได้มีร้านอาหารเยอะแยะเต็มไปหมด เพราะเขาต้องประหยัดแล้วก็ทำอาหารกินเองด้วยค่าครองชีพที่สูงมากสำหรับแขนะประเทศที่ประชากรเยอะประเทศใหญ่ได้เปรียบเรื่องการค้าขายทำธุรกิจเยอะมาก เงินหมุนเวียนก็ดีกว่าประเทศเล็กมากค่ะ ถ้าเรามองกันที่ความง่ายแขว่าประเทศใหญ่ก็มีข้อได้เปรียบไม่น้อย ยิ่งทรัพยากรเยอะแบบบ้านเราหรืออเมริกาด้วยมันต่างกันมากนะคะ บ้านเราโชคดีกว่าสวิตมากค่ะ แม่น้ำก็มีปลาให้กินเลี้ยงก็ง่าย ผักผลไม้ก็ปลูกง่ายหากินได้ตลอดทั้งปี ทรัพยากรดีๆเยอะมาก เราอย่ามองที่ความสำเร็จของสวิตแล้วคิดว่าทุกอย่างมันง่าย มันคือสิ่งได้เปรียบ เราต้องมองว่าเขาทำอะไร ทำไมประเทศที่เคยยากจนสุดๆ ประเทศที่มีแต่ภูเขาล้อมรอบหนาวเย็นเกือบตลอดทั้งปี ทำไมเขาพัฒนากลายเป็นประเทศที่ร่ำรวยมั่นคงติดอันดับต้นๆของโลกได้ นั่นต่างหากที่สิ่งที่เราต้องตระหนักนะคะ